สวัสดีครับผม FC บ่าวต้นโคราชพาลุยนะครับ วันนี้บ่าวต้นพามาเก็บนี่ครับผม ข้าวโพดครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเรานะครับผม แต่ว่าบ่าวต้นเอามาปลูกที่อิสราเอลครับ ปลูกไว้หน่อยเดียวครับนี่ สองร่องตรงนี้เอง มีสีขาวกับสีม่วงนะครับ สีเหลืองก็มีครับ นี่ครับ ฝักเหมือนบ้านเราเลยไหมครับนี่ ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวครับผม นี่ ฝักสวยๆ เลยครับพี่น้อง ปาด เป็นได อยู่อิสราเอลก็ยังได้กินนะครับผม ข้าวโพดภาคอีสานบ้านเรา นี่ครับ ฝักสวยๆ เลยครับผม เดี๋ยวเย็นนี้บ่าวต้นจะเอาไปต้ม นี่ครับ เป็นไงครับผม สุดยอดเลยเนาะ เจอ นี่ ปลูกไว้หน่อยๆ หนึ่งครับ สองร่องตรงนี้ ข้างๆ นี่ ได้กินเฉยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะไปเด็ดมาให้ดูนะครับ สักฝักหนึ่ง ไหนดีนะ หาก่อน หาก่อน นี่ครับ นี่ ข้าวโพดสดๆ ครับผม ฝักไม่ใหญ่ครับ ข้าวโพดอีสานบ้านเราเนี่ยครับ เอามาปลูกที่อิสราเอล นี่ครับ ป๊าด เหมือนไอติมเลยเนาะพี่น้อง ครับ ฝักสวยๆ แกะๆ ก่อนนะ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นสีขาวนะครับ อันนี้เป็นสีขาว อันนี้เป็นสีสองสีเลย สีขาวก่ำ อันนี้เม็ดอย่างใหญ่เลยครับผมนี่ เม็ดใหญ่มาก นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย สีขาว ขาวบริสุทธิ์ครับผม เป็นไงครับ สวยได้เนาะพี่น้อง พอได้กินครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ อยู่อิสราเอลก็มีของบ้านเฮากินคือเก่าครับผม ไม่ต้องไปซื้อเขาครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นในทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ